อะแฮมวันนี้ก็มากับช่วงอัปเดตแมพ Toilet Tower Defense ที่ทักทายกันมาบ่อยเหลือเกิน <laughs> จากคลิปที่แล้วนะครับเราก็ลงไปประมาณ สิบเอ็ด วันเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์เนี่ยโผล่ขึ้นมาว่ามันมีการเลื่อนนะพี่เป็น สิบสาม ธันวาคม มีน้องทัก Discord Facebook มารัวๆเลย ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กไทยถึงเล่นแมปนี้เยอะกันเหลือเกิน แต่ถ้าใครทันตอนที่อัปเดตนะเว้ยจริงๆมันเลื่อนเป็น สิบสอง ธันวา แล้วอยู่ๆมันก็เลื่อนเป็น สิบสาม ธันวาอีกทีนึง อันนี้พี่เห็นต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> แบบแม่งบิดกูแล้วอ่ะ แล้วก็จะเป็นอัปเดตแบบ Return to Toilet Tower Defense ที่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าด้วย อ่ะ เราไปดูข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่า ก็จากที่เขาแจ้งนะครับ อีเวนต์มันมีการเปลี่ยนเป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ ตรงนี้อะไรเอ่ยนี่เลย และนอกจากคำว่า สิบสาม ธันวาคมแล้วเนี่ย มันก็ยังมี ยี่สิบหก ธันวาคมด้วย ยี่สิบหก ธันวาเนี่ย ถ้าพี่เดานะ น่าจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาส เอาจริงมันแอบน้อยใจนะ ฮาโลวีนไม่มีแต่โผล่มาคริสต์มาสเลยอะแล้วก็ไอตัวอีเวนต์ขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving ก็ไม่มีด้วย <laughs> แม่งหายหมดเลย แต่ก็ทุกคนขอให้รู้ไว้นะครับว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเลื่อนไม่มีกำหนดก็เป็นได้ ถึงแม้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผู้เล่นอาจจะขึ้นตั้งแต่หลัก หกพัน ไปถึงหมื่นเลย กด dislike ไปก่อน อันนี้น้อยใจน้อยใจ ถึงผู้เล่นจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆส่วนหนึ่งก็เริ่มกลับมามีบอทแล้ว เพราะจากที่พี่ลองไปสังเกตดูนี่บอทเริ่มโผล่ในเซิร์ฟเต็มเลย ไม่รู้ว่าแบบพ่อค้าแม่ค้าหรือเปล่าเนาะ อ่ะ เรามาดูคร่าวๆหน่อยดีกว่า ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆกับประมาณ สี่ เดือนที่แล้วใช่ไหม รู้สึกว่าอัปเดตครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนเอ่อกันยายนเนาะ ก็ตัวช็อปเนี่ยจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ถึงแม้บางอย่างจะแบบไม่สมควรอยู่อย่างเช่น Summer Juggernaut ก็ตามที่มันควรเอาออกไปแล้วเนาะ หรือจะเป็นอัปเดต log ที่เป็นวันที่ สี่ เดือน แปด สองพันยี่สิบห้า ก็ก็ สี่ เดือนแล้วอะสี่เดือนกว่าๆก็นานแล้วกิจกรรม Carnival เนาะ หรือแม้กระทั่งตัวเอ่อ season pass เนี่ยที่มันมาตั้งแต่มกราคมปีที่แล้วหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดจำได้ว่ามันนานมากแล้วว่าไอตัวนี้แม่งก็ไม่ออกสักที แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แนะนำว่าฟาร์มไว้นะไททันสว่าน Cameraman นี่จำเป็นมากจำเป็นมากในการใช้ในการ buff เนาะส่วน Summer Pass เนี่ยแม่งก็ผ่านมาจน Winter จนอื่นๆ แล้ว Spring Fall เนี่ยแม่งก็ยัง แม่งก็ยังเป็น Summer อยู่ดี อันนี้อันนี้พี่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ คือมีน้องอ่ะเขาแจ้งมาใน Discord ใน YouTube ด้วยว่าเขาแอบไปทำ map แนว Brainrot แต่ไม่รอดก็เลยกลับมาทำ Toilet Tower Defense ใหม่ ถ้าใครมีข้อมูลส่วนนี้ก็ลองบอกชื่อ map ได้นะ เพราะพี่เองไม่มั่นใจเลยว่ะ <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของอัปเดตที่เขาแจ้งใน Discord กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เอาจริงตรงลีกพี่แอบหัวเสียนะ คือคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะปล่อยลีกให้ได้ภายในคืนนี้ภายในพรุ่งนี้อะไรเงี้ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเว้ยจนอีกคนนึงแม่งก็มาพิมพ์ว่าโบ forgot ก็คือเออมึงลืมไปแล้วอ่ะมึงลืมแล้วนะ แต่แต่แต่ตรงอัปเดต log เว้ยแม่งมาพิมพ์ประมาณว่าเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึง หนึ่งร้อยเค คนที่สนใจในการอัปเดตครั้งนี้แล้ว เรามาพยายามให้ถึง หนึ่งแสน หนึ่งร้อยเค กันเถอะแล้ว แล้วคือมันโพสต์ตอน สี่ ธันวาคมแต่ลีกอ่ะมันโพสต์ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน แล้วแม่งก็ไม่อัปเดตลีกกูด้วยนะลีกกูหายไปเลย <laughs> คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับ ขอให้ระมัดระวังในการฟังด้วย ส่วนตรง community เนี่ยก็อาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมคือคุยเล่นเนาะแล้วก็มี map อื่นๆที่ส่งมาให้เล่น เออ ไปทั่วเลย เพราะงั้นเนี่ยจากที่พี่ดูพฤติกรรมนิสัยของผู้พัฒนาหรือคนดูแลเนี่ย พี่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจหรือให้ความสำคัญอะเอาง่ายๆมันเหมือนเด็กเว้ย เหมือนเด็กที่ทำอะไรไปเรื่อยอะอย่างเช่นตัวลีกเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตอะพี่รู้สึกว่าลีกมันคือล็อบบี้เก่าปะมันเหมือนเดิมนะเว้ยแค่ทำภาพเบลอร์ แม่งแทบจะเหมือนเดิมเลยนะ ตรงกลางวงกลมทางออก สี่ อันรอบๆมี map ให้เลือกเล่น บนเป็น Endless ล่างเป็น พี วี พี พี่ว่าน่าจะใช่ว่ะ หรือแบบเขาทำไม่ทันหรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ยก็การอัปเดตไม่มีอะไรที่แบบแจ้งให้เราเป็นรูปธรรมอ่ะกูไทเตกิ แบบอธิบายเป็นไทยยังไงเดี๋ยววะ คือให้มันเห็นเห็นภาพชัดเจนอะเนาะ สิ่งที่มาก็คือเลื่อนอัปเดต นี่มีช่องอื่นด้วยเขาอธิบายว่า เอ้ย อัปเดตเนี่ยก็ delay นะ มีการล่าช้าน่ะ ส่วนกิจกรรมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยหันมาแนะนำการสร้างตัวละครแล้วก็สุ่มมาประมาณ สี่ถึงหก ตัว เป็นกิจกรรมหน้าก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ที่น่าสนใจและแปลกๆคือไม่มีแอดมินหรือคนไหนมาเช็คเว้ย ไม่มีใครมาคอมเมนต์เลย ถ้าสังเกตเห็นปะทุกอันอ่ะจะมีแค่เจ้าของโพสต์พิมพ์ไว้แล้วก็คือ ไม่มีใครมา reply ตอบต่ออะไรเงี้ย อันนี้พี่ก็เลยไม่เข้าใจว่าแล้วตัวละครมันจะมันจะมีคนได้จริงๆหรอ <laughs> หรือบางอันก็อาจจะแบบเป็นโพสต์ที่ไม่น่าสนใจปะแต่เนี่ย Prime Titan Camera ตัวเดิมหรือเปล่า Prime ยู ที ซี เออช่างมันละกัน คือไม่รู้ว่าแอดมินมันมันพอที่จะมาตรวจสอบหรอ ขนาดตรง bug report นะครับ ตอนนี้ก็มีแจ้งกันมากระจุยกระจายเลย กระจุยกระจายแบบว่ามีบั๊กใหม่ๆด้วยนะทุกคน เห็นเขาโพสต์กันประมาณแบบ เอ้ย วางตัวละครอะไรงี้ไม่ได้ก็มีอะไรเงี้ย บั๊กเก่าไม่แก้ บั๊กใหม่มาเรื่อยๆ พี่กำลังสงสัยนะ เขาใช้คำว่า return to toilet tower defense กำลังคิดอยู่ไม่ใช่ว่ามันเป็นแบบใหม่และตัวละครเก่าเนี่ยไม่สามารถย้ายไปได้ ก็คือเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกแบบไอ้ Five Nights at Freddy's สองอะอันนี้ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่ว่ะ แบบตัวละครแม่งเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยอะถ้าเริ่มจากศูนย์ใหม่เลย ทุกคนคิดว่ามันจะรอดหรือไม่รอดก็ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามคนที่ถามว่าทำไมช่วงนี้ gem มันเฟ้อทำไม gem มันถูก คือหลายคนเนี่ยเลิกเล่นไปนานเว้ย แต่ว่ามันก็ยังมีผู้เล่นที่เขายังอยู่ตลอดใช่ไหม ในช่วงระหว่างที่เกมไม่อัปเดตนะครับ หลายคนเนี่ยเขาก็ยังมาปั่น rank Endless Mode เว้ย ซึ่ง rank Endless Mode เนี่ยมันยังได้ gem อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ เอ่อ แล้วก็การติด Endless ไม่ได้เป็นเรื่องยากด้วยสำหรับคนที่มีตัวละครดีๆ ระดับหนึ่ง แล้วก็ลง สอง คนขึ้นไป ยกตัวอย่างอันดับหนึ่งเนี่ยได้ ห้าหมื่น gem พร้อม Sinister Titan Clockman ปัจจุบัน สี่พัน ตัวแล้วนะ อย่าลืมนะว่าอ่าหนึ่งสัปดาห์แจกร้อยตัว สี่พัน ตัวเท่ากับมันผ่านมา สี่สิบ สัปดาห์แล้วอะนับตั้งแต่ตัวนี้มาเนาะติด top ร้อยยังไงก็ได้ แล้ว top ร้อยแม่งติดง่ายด้วย ง่ายมาก อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น พี วี พี พี วี พี ถ้าใครทันยุคแรกเนี่ย คือรางวัลแม่งแข่งกัน สองสามพันน่ะ แล้วคือมันมีโอกาสที่จะเจอบอทเพราะงั้นถ้าเจอบอทแทบจะการันตีชนะอยู่แล้วอะการที่ติดอันดับ พี วี พี ที่หนึ่งได้ สองแสนห้าหมื่น นะครับ มันเยอะมากเลยนะ สองแสนห้าหมื่น แล้วปัจจุบันดูดิ แต้มโคตรน้อย เอ้ยแต่นี้มันเพิ่งรีสัปดาห์เนาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่พี่เล่นแม่งดีดกันไป สามพันน่ะ แข่งกัน สองสามพัน จะบ้า โหดชิบหาย เพราะงั้นก็นั่นแหละ ตรงนี้มันก็ยังสามารถใช้ในการฟาร์ม gem ได้อยู่ และอันสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโหมด เออ ตรงไหนวะที่มันเป็นโหมด speed อะแป๊บนึงนะ อ่า นี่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 เอ้ยแม่นี่ raid raid ก็มีทำไมก็ไม่รู้ อีโวตัวละคร แทนที่จะมีหลายอันแม่งเหมือนเข้ามาบ่นอะตอนเนี้ย นี่ raid mode นะครับ fastest faster อะไรอย่างนั่นแหละ คือ top ร้อยคุณจะได้ gem เหมือนกันเนาะ อันดับหนึ่งได้ห้าหมื่น gem มันจะมีช่วงที่คนเลิกเล่นไปจนเหลือหลักพันต้นๆน่ะ พี่เข้ามานั่งฟาร์มอยู่ <laughs> แม่งติดอันดับโคตรง่ายเลยทุกคนง่ายแบบง่ายจัดเลย gem พี่หกแสนกว่านี่แค่ ไอ ดี เดียวนะ ไม่รวม ไอ ดี อื่น เออ คือมันมันฟาร์มง่ายเว้ย นี่เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับทำไม gem ถึงเฟ้อตัวละครราคาแพง แต่ราคาแพงเราไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะ เราแค่ซื้อตัวละครที่มันจำเป็นจำเป็นก็พอ ทุกวันนี้พี่ก็ยังยกให้ไอ้เจ้าตัว Titan Gardening อ่ะ ไอ้ตัวฟรีอ่ะ เป็น top ห้าของเกมนี้อยู่ดีนะ โดยเฉพาะ shiny นี่แม่งโกงเกิน อ่ะ อันนี้ลองคิดง่ายๆนะ การติด top สิบ ไอ้โหมด speed ช่วงที่พี่ผ่านที่ผ่านมานะ เป็นอะไรที่ติดง่ายมาก แม่งได้สัปดาห์ละหมื่นอะสัปดาห์ละหมื่นนะ แล้วก็ปั๊มไว้แบบหลายๆ ไอ ดี ก็ได้ <laughs> แล้วก็โอน gem มา ไอ ดี หลักอะโคตรชิล เพราะงั้นแหละครับ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงนี้ gem มันเฟ้อเนาะ เพราะหลายคนอาจจะแบบเลิกเล่นไปนานไง ส่วนคนที่เหลืออยู่เขาก็ทำการลงด่านปั๊ม gem รายสัปดาห์ มันไม่มีใครมาแข่งขันด้วยอะอ่ะ เอาเป็นว่าอัปเดตหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าโหมดไอ้ Titan Gardening จะเอาออกไปหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้มาบ่นประมาณนี้แหละ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า